ดูก่อนภิกษุทั้งหลายทำเจ็ดประการนี้เป็นความมุ่งหมายของคนผู้เป็น้าศึกกันเป็นความต้องการของคนผู้เป็น้าศึกกันย่อมมาถึงหญิงหรือชายผู้มีความโกรธทำเจ็ดประการเป็นฉนดูก่อน ภิกษุทั้งหลายคนผู้เป็น้าสึกกันในโลกนี้ย่อมปรารถนาต่อคนผู้เป็น้าสึกกันอย่างนี้ว่าขอให้บุคคลผู้นี้มีผิวพรรณสามเถิดหนอข้อนั้นเพราะเหตุอะไรเพราะคนผู้เป็น้าึกกัน ย่อมไม่ยินดีให้คนที่เป็นข้าศึกกันมีผิวพรรณงามดูก่อนภิกษุทั้งหลายคนผู้โกรธถ,ถูกความโกรธครอบงำย่ำดีแล้วแม้จะอาบนา้ำไล้ทาตัดผมโกนหนวดนุ่งผ้าขาวสะอาดแล้วก็ตาม แต่ถูกความโกรธครอมงำแล้วย่อมเป็นผู้มีผิวพันณซามดูก่อนภิกษุกทั้งหลายนี้เป็นธรรมข้อที่หนึ่งเป็นความมุ่งหมายของคนผู้เป็นข้าสึกกันเป็นความต้องการของคนผู้เป็นข้าศึกกันย่อมมาถึงหญิงหรือชายผู้มีความโกรธ อีกประการหนึ่งคนผู้เป็นข้าศึกกันย่อมปรารถนาต่อคนที่เป็นข้าศึกกันอย่างนี้ว่าขอให้บุคคลผู้นี้พึงนอนเป็นทุกข์เถิดหนอข้อนั้นเพราะเหตุอะไรเพราะคนผู้เป็นข้าศึกกันย่อมไม่ยินดี ให้คนที่เป็นข้าศึกกันอยู่สบายดูก่อนพิกษุทั้งหลายคนผู้โกรธถ,ถูกความโกรธคร่มงำย่ำยีแล้วแม้จะนอนบนบัลลังอันลาดด้วยผ้าขนสัตว์ลาดด้วยผ้าขาวเนื้ออ่อนลาดด้วยเครื่องลาดอย่างดีทำด้วยหนังชมด มีผ้าดาดเพดานมีหมอนหนุนศีรษะและหนุนเท้าแดงทั้งสองข้างก็ตามแต่ถูกความโกรธครอบงำแล้วย่อมนอนเป็นทุกข์ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี้เป็นธรรมข้อที่สองเป็นความมุ่งหมายของคนผู้เป็นข้าศึกกัน เป็นความต้องการของคนผู้เป็น้าศึกกันย่อมมาถึงหญิงหรือชายผู้มีความโกรธอีกประการหนึ่งคนผู้เป็น้าศึกกันย่อมปรารถนาต่อคนผู้เป็น้าสกกันอย่างนี้ว่าขอให้บุคคลผู้นี้ อย่ามีความเจริญเลยข้อนั้นเพราะเหตุอะไรเพราะคนผู้เป็นข่าศึกกันย่อมไม่ยินดีให้คนที่เป็นข่าศึกกันมีความเจริญดูก่อนภิกษุทั้งหลายคนผู้โกรธถ,ถูกความโกรธครอบงำย่ำยีแล้ว แม้จะถือเอาสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ก็สำคัญว่าเราถือเอาสิ่งที่เป็นประโยชน์แม้ถือเอาสิ่งที่เป็นประโยชน์ก็สำคัญว่าเราถือเอาสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ทำเหล่านี้อันคนผู้โกรธถูวความโกรธครอบงำถือเอาแล้ว เป็นข้าศึกแก่กันและกันย่อมเป็นไปเพื่อความจิบหายมิใช่ประโยชน์เกื้อกูลเพื่อทุกตลอดกาลนานดูก่อรภิกษุทั้งหลายนี้เป็นธรรมข้อที่สามเป็นความมุ่งหมายของคนผู้เป็นข้าศึกกันเป็นความต้องการของคนผู้เป็นข้าศึกกัน ย่อมมาถึงหญิงหรือชายผู้มีความโกรธอีกประการหนึ่งคนผู้เป็นข้าศึกกันย่อมปรารถนาต่อคนผู้เป็นข้าศึกกันอย่างนี้ว่าขอให้บุคคลผู้นี้อย่ามีโภคะเลยข้อนั้น เพราะเหตุอะไรเพราะคนที่เป็นข้าศึกกันย่อมไม่ยินดีให้คนที่เป็นข้าศึกกันมีโภคะดูก่อนภิกษุทั้งหลายคนผู้โกรธถ,ถูกความโกรธครอบงำย่อมดีแล้วแม้จะมีโภคะที่ตนหามาได้ ด้วยความขยันหมั่นเพียรสั่งสมได้ด้วยกำลังแขนอาบเหงื่อต่างนามเป็นของชอบธรรมได้มาโดยธรรมพระราชาทั้งหลายย่อมริบโภคะของคนขี้กโกรธเข้าพระคลังหลวงดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี้เป็นธรรมข้อที่สี เป็นความมุ่งหมายของคนผู้เป็นข้าศึกกันเป็นความต้องการของคนผู้เป็นข้าศึกกันย่อมมาถึงหญิงหรือชายผู้มีความโกรธอีกประการหนึ่งคนผู้เป็นข้าศึกกันย่อมปรารถนาต่อคนผู้เป็นข้าศึกกัน อย่างนี้ว่าขอให้บุคคลผู้นี้อย่ามียศเลยข้อนั้นเพราะเหตุอะไรเพราะคนผู้เป็นข้าศึกกันย่อมไม่ยินดีให้คนที่เป็นข้าศึกกันมียศด,ดูก่อนภิกษุทั้งหลายคนผู้โกรธ ูความโกรธครอบงำย่ำยีแล้วแม้จะได้ยศมาเพราะความไม่ประมาทก็เสื่อมจากยศนั้นได้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี้เป็นธรรมข้อที่หเป็นความมุ่งหมายของคนผู้เป็นข้าศึกกันเป็นความต้องการของคนผู้เป็นข้าศึกกัน ย่อมมาถึงหญิงหรือชายผู้มีความโกรธอีกประการหนึ่งคนผู้เป็นข้าศึกันย่อมปรารถนาต่อคนผู้เป็นข้าศึกันอย่างนี้ว่าขอให้บุคคลน,นี้อย่ามีมิตรเลยข้อนั้นเพราะเหตุอะไร พราะคนที่เป็นฆาศึกกันย่อมไม่ยินดีให้คนที่เป็นฆาศึกกันมีมิตรดูก่อนภิกษุทั้งหลายคนผู้โกรธถ,ถูกความโกรธครอบงำย่ำยีแล้วแม้เขาจะมีมิตรอมมาตย่าสาโลหิตมิตร อมาตย่าสาโลหิตเหล่านั้นก็เว้นเขาเสียห่างไกลดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี้เป็นธรรมข้อที่หเป็นความมุ่งหมายของคนผู้เป็นข้าศึกกันเป็นความต้องการของคนผู้เป็นข้าศึกกันย่อมมาถึงหญิงหรือชายผู้มีความโกรธ อีกประการหนึ่งคนผู้เป็น้าศึกกันย่อมปรารถนาต่อคนผู้เป็น้าศึกกันอย่างนี้ว่าขอให้บุคคลน,นี้เมื่อตายไปพึงเข้าถึงอบายทุกติวินิบาตนารกข้อนั้นเพราะเหตุอะไรเพราะคนที่เป็นข้าสกกัน ย่อมไม่ยินดีให้คนที่เป็นข่าศึกกันไปสุคติดูก่อนภิกษุทั้งหลายคนผู้โกรธถูกความโกรธครอบงำย่อมดีแล้วย่อมประพฤติทุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจครั้นตายไปย่อมเขาถึงอบายทุกติ วินิบาตนารกดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี้เป็นธรรมข้อที่เจ็ดเป็นความมุ่งหมายของคนผู้เป็นข้าศึกกันย่อมมาถึงหญิงหรือชายผู้มีความโกรธดูก่อนภิกษุทั้งหลายทำเจ็ดประการนี้แหละ เป็นความมุ่งหมายของคนผู้เป็น้าศึกกันเป็นความต้องการของคนผู้เป็น้าศึกกันย่อมมาถึงหญิงหรือชายผู้มีความโกรธคนโกรธมีผิวพันซามย่อมนอนเป็นทุกข์ถือเอาสิ่งที่เป็นประโยชน์แล้วกลับปฏิบัติ สิ่งอันไม่เป็นประโยชน์ทำปานาติบาตด้วยกายและวาจาย่อมถึงความเสื่อมทรัพย์ผู้มัวเมาเพราะความกโกรธย่อมถึงความไม่มียศญาติมิตรและสหายย่อมเว้นคนโกรธเสียห่างไกลคนผู้โกรธย่อมไม่รู้จักความเจริญ ทำจิตให้กําเริบภัยที่เกิดมาจากภายในนั้นคนผู้โกโรธย่อมไม่รู้สึกคนโกโรธย่อมไม่รู้อัดไม่เห็นธรรมความโกโรธย่อมคร่อมงำนรชนในขณะใดความมืดตื้ย่อมมีในขณะนั้นคนผู้โกโรธ ย่อมก่อกรรมที่ทำได้ยากเหมือนทำได้ง่ายภายหลังเมื่อหายโกรธแล้วเขาย่อมเดือดร้อนเหมือนถูกไฟไหม้คนผู้โกรธย่อมแสดงความเก้อยากก่อนเหมือนไฟแสดงควันก่อนในการใดความโกรธเกิดขึ้น คนย่อมโกรธในการนั้นคนนั้นไม่มีเหริไม่มีโอตตะปะและไม่มีความเคารพคนที่ถูกความโกรธครอบงำย่อมไม่มีความสว่างแม้แต่น้อยเลยกำไดอย่างห่างไกลจากธรรมอันให้เกิดความเดือดร้อนเราจักบอก กรรมเหล่านั้นเธอทั้งหลายจงฟังธรรมนั้นไปตามลำดับคนโกรธฆ่าบิดาก็ได้ฆ่ามารดาของตนก็ได้ฆ่าพระขีนาศพก็ได้ฆ่าปุตุชนก็ได้ลูกที่มารดาเลี้ยงไว้จนได้ลืมตาดูโลกนี้ลูกเช่นนั้น กิเลสหยาบชาโกโรธขึ้นมาย่อมฆ่าแม้มารดานั้นผู้ให้ชีวิตความเป็นอยู่ได้จริงอยู่สัต์เหล่านั้นมีตนเป็นเครื่องเปรียบเทียบเพราะตนเป็นที่รักอย่างยิ่งคนโกโรธหมกมุ่นในรูปต่างๆย่อมฆ่าตัวเองได้เพราะเหตุต่างๆ ย่อมฆ่าตัวเองด้วยดาบบ้างกินยาพิษบ้างเอาเชื่อกผูกคอตายบ้างโดดเขาตายบ้างคนเหล่านั้นเมื่อกระทำกรรมอันมีแต่ความเสื่อมและทำลายตนก็ไม่รู้สึกความเสื่อมเกิดแต่ความโกรธตามที่กล่าวมานีเป็นบ่วงของมัจุร,ราช มีถ้ำเป็นที่อยู่อาศัยบุคคลผู้มักโกรธมีการฝึกตนคือมีปัญญาความเพียรและสัมมาทิฏฐิพึงตัดความโกรธนั้นขาดได้บัณฑิตพึงตัดอกุศลธรรมแต่ละอย่างเสียให้ขาดพึงศึกษาในธรรมเหมือนอย่างนั้น เธอทั้งหลายปรารถนาอยู่ว่าขอความเป็นผู้เก้อ,อยากอย่าได้มีแก่เราทั้งหลายเธอทั้งหลายผู้ปราศจากความโกรธไม่มีความคับแค้นใจปราศจากความโลภไม่มีความริษยาฝึกฝนตนแล้วละความโกรธได้เป็นผู้ไม่มีอาสวะ จากปรินิพาน